เจอตอนนะครับ วันนี้ช่างเมธนะครับ เราอยู่กับช่างพรนะครับอ่าช่างพร
ครับผม
อ่าวันนี้เราจะตรวจงานช่างพรนะว่าที่เราจับเซี้ยมจับอะไรเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะว่าไอสายตาคนกับเครื่องเนี่ยอะไรมันจะหลอกกันนะอ่า อันนี้อันนี้ก็เป็นเลเซอร์นะเอาไว้ไว้ตรวจงานนะไหนลองดูผนังด้านนี้นะอ่ะช่างพรไปชี้ดิตรงไหม
นี่นะครับ
นี่ครับเลเซอร์เขียวๆนะเนี่ยโอ้โหแม่นเหมือนจับวางครับตรงเป๊ะเลย เห็นนะ นี่ตรงเป๊ะมาดูฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้
ครับ
นี่ฝีมือจริงๆนะตรงเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวถามเคล็ดลับหน่อยนะทำยังไงอ่ะให้มันจับเสียมได้ตรงอย่างเงี้ยอ่ะไหนช่างพรพูดหน่อยนะ
เริ่มแรกแล้วก็ยิงเลเซอร์
แล้วก็มีทิ้งดิ่งลงมา
ทิ้งดิ่งลงมาครับ แล้วก็ผูกเอ็น
อ่า
แล้วก็จับเสียม
ผูกเอ็น ก็คือหนึ่งมีเลเซอร์มีลูกดิ่งแล้วก็มี
ครับ เอ็น
เอ็นนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้นะก็คือปูนจับเสียมนะครับเดี๋ยวผมจะมาขอเคล็ดลับปูนจับเสียมของช่างพรนะครับช่างมือหนึ่งของผมเลยนะโอเคครับเรามาถึงที่ที่ผสมปูนแล้วนะอ่าเดี๋ยวขอขอสูตรหน่อยวัตถุดิบแรกนะครับคือปูนจิงโจ้นี่
ครับ ถ้าเป็นเกียงเหล็กตัดเกียงเหล็กก็ประมาณสามสี่เกียงครับ
อ่าเกียงเหล็กสามสี่เกียงนะมาดูสิ่งที่สองปูนฉาบนะครับ
ครับผม ครับ อันนี้ก็จะสองเท่าตัวนะครับ
อันนี้คือสอง
ประมาณหกเกียง
แล้วก็ปูนเขียว
ปูนเขียวก็จะเป็นสองสองเท่าตัวของปูนฉาบครับ
ปูนเขียวก็คือสองเท่าตัวของปูนฉาบนะครับ
ก็จะได้ปูนที่จับเสียมเหนียวแน่น ทีนี้เราก็เอาน้ำแช่ครับ
พอน้ำแช่นะครับทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอาไอ้สว่านผสมนะ
ครับ
อ่าให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ไปจับเสียมได้เลยนะครับอ่าสว่านเนี่ยเนี่ยอ่าสว่าน นะความละเอียดของมันนะเหมือนมูสเค้กเลยนะ ก็ขอบคุณนะครับปูนลูกดิ่งตาจิงโจ้นะครับนี่ที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับได้เอาผลิตภัณฑ์ของปูนจิงโจ้มาช่วยในเรื่องของงานก่อสร้างให้ดียังไงนะครับก็ขอบคุณเจ้าพลอยทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับ